โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่นครปฐม พระปฐมเจดีย์ นี่ผมจะให้มาดูซูคันหนึ่ง คันนี้แม่งคันเดียวในประเทศดีกว่า ต้องพูดคำนี้ดีกว่า นี่ให้ดูคร่าวๆกัน นี่ดูสีดิ ไม่มีใครทำอ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอเจ้าของรถกัน โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่เจ้าของรถครับ สวัสดีครับ
ครับ
พี่โจ้
สวัสดีครับ
พี่พี่โจ้ช่วยแนะนำตัวเองนิดนึง
ครับผมโจ้นะครับ ร้านโจ้อ่าโจ้เพสปีด
โจ้เพย์สปีดใช่ไหมพี่
ใช่
ร้านพี่เปิดอยู่ที่ไหนครับ
องค์พระนี่เองครับ อยู่ฝั่งองค์พระนี่เองฝั่งใช่
อยู่ฝั่งองค์พระใช่ไหมพี่ ร้านพี่ขายอะไรบ้างครับพี่โจ้
เป็นพวกอุปกรณ์หมวกกันน็อกครับ อุปกรณ์ safety เกี่ยวกับขับขี่มอเตอร์ไซค์รถ
อ๋อ
Bigbike อะไรพวก
อ๋อ คือเกี่ยวกับอุปกรณ์ Bigbike หรือมอไซค์ธรรมดาก็มีใช่ไหมพี่ปกติ
ใช่ มีครับมีครับ มีเริ่มต้นหมด
ทุกซีซีมีหมดว่างั้นเถอะ
มีทุกหมดซีซีครับ
โอเค ใครสนใจ ติดต่อพี่โจ้ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซพี่โจ้ไว้ให้เผื่อมีคนติดต่อเข้าไปสอบถามพี่โจ้ได้เลย
ครับ ครับ ยินดีครับ
โอเคพี่โจ้งั้นเรามาเริ่มดูที่รถพี่โจ้กันดีกว่า พี่โจ้ขับรถรุ่นอะไรครับพี่
อ่า จี เอส เอ็กซ์ ครับ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ สาม อาร์ ครับ เรียกว่า l7 รหัส
l7 แล้วกันนะพี่ ทุกคนน่าจะรู้ด้วยคำนี้ นี่เพื่อนๆมาดู โอ้โห ชุดสีแบบเฟ fairing แบบสวยมากอะพี่ โหของแต่งนะรถเจ้าของร้านอะเนอะของแต่งต้องแน่นนิดนึงอะวะ <laughs> เอางี้ดีกว่าพี่โจ้ผมรบกวนพี่โจ้เนี่ย
ครับ ได้ได้
บอกเพื่อนๆนิดนึงว่ารถพี่โจ้เนี่ยทำอะไรไปบ้าง
ครับ
เริ่มจากข้างหน้าแล้วกันพี่โจ้
โอเค ก็เอาเอาหลักๆก่อนเลยแล้วกัน
ได้ครับพี่โจ้
ชุด fairing เนี่ยมันเป็น fairing เดิม
อ่า
แต่ว่าผมเอาไป
fairing เดิม
wrap custom ที่ร้านฮักสติกเกอร์ที่ขอนแก่น
คือ เอา fairing แท้ของรถถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เอาไป wrap สี
ใช่ wrap สี wrap ทั้งคันเลย พวกเนี้ยจะเห็นว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบ
เพื่อนๆดูนะ
part ใส่นะเป็นเป็น
อ๋อ
wrap ทั้งคันเลยออกแบบมาหลายมิติมาก
คืออันนี้ผมพูดได้ไหมว่าเป็นคันเดียวในประเทศไทย
คันเดียวในประเทศไทยและในโลก
ใช่ไหมพี่ในโลกด้วย
จดลิขสิทธิ์
นี่นะเพื่อนๆร้านนี้ ร้านนี้ดังอยู่เพื่อนๆน่ารู้จักกันครับฮักสติ๊กเกอร์ custom เพื่อนๆดู
เป็นชุด custom คันแรกของเขาที่เขาออกแบบมาของรุ่น l7 แอล เจ็ดแอล
l7
แปด แอล เก้า พวกเนี้ยครับ
คันแรกที่เขาออกแบบ
คันแรก
custom มาให้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โห เฮ้ยผมบอกว่าสีสวยว่ะ
มันจะเป็นมีมิติพวกนี้ครับ จะเห็นว่ามันมี layer หลาย
อืม
ๆ ชั้น มันไม่ใช่ว่าสติกเกอร์มาแปะครับ
อืม เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าเขาไม่ใช่แค่เอาสติกเกอร์ เหมือนสติกเกอร์สีพวกนี้มาแปะแปะแปะให้มันเสร็จๆไป มันออกมาจากความคิดของคนนะครับ อันนี้พี่โจใช้เวลาทำนานไหมพี่
ส่งไปทำสามเดือนครับ
เพื่อนๆคิดดูนะ สามเดือน คือต้องเข้าใจว่าความคิดอะนะ มันต้องใช้เวลานิดนึงกว่าจะออกแบบแต่ละคันออกมาได้ ให้มันสวย custom โดนใจ มันเลยต้องใช้เวลานานนิดนึง ผมถามราคาได้ไหมพี่โจว่าราคาประมาณเท่าไหร่ เผื่อเพื่อนๆสนใจ
หก เจ็ดหมื่นครับต่อคัน
หกเจ็ดหมื่นต่อคันนะ
ใช่
เพื่อนๆคิดว่า โอเค ผมว่าเพื่อนๆอาจจะคิดแบบว่า เฮ้ย ราคาแม่งสูงว่ะ อะไรประมาณนี้ในความคิดของเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องมาเห็นรถคันจริงๆเขาก่อนว่างานมันเนี้ยบขนาดไหนอ่ะถ้าพูดกันตรงๆ ถ้าเทียบกับราคาที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินว่า เฮ้ย แม่งหมื่นกว่า สองหมื่น อะไรอย่างนี้ อันนี้ต้องบอกว่าคันเดียวในประเทศ แล้วสีที่เขาทำสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ที่เขาออกแบบมาเนี่ย
จะออกแบบมีมิติอะครับ
แม่ง โคตรสวยอะผมบอกเลยนะ
รูปแล้วเนียนเลยไม่มีไม่มีตรงไหนสะดุด
คือสวยมาก สติ๊กเกอร์ทำออกมาได้แบบโหโคตรเนียนอะผมบอกเลยนะ สวยแบบโหเฮีย สวยมากอะเพื่อนๆลอง ดู ว่างๆ เพื่อนๆมาเจอพี่โจได้
ได้ครับยินดีเลย
สวยมาก โอเคพี่โจจาก fairing ไป
ครับ
มีอะไรอีกเอ่ย
แล้วก็ของแต่งเอาชุดข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็ลงชิล Magical เป็นสี smoke นะครับ
ชิลเมจิคอลนี้ราคาเท่าไหร่พี่โจ
อ่าหมื่นหกพันห้าหมื่นหกเก้าประมาณนี้ครับ
หมื่นหกพันห้าประมาณนี้นะครับ
อ่า
อ่า
ขูดกระจกโยชิ
อุดกระจกโยชิ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่พี่โจ
สามพันกว่าสามพันห้าสามพันเจ็ดไม่แน่ใจใช่
สามพันกว่าบาทนะ ครับผม
แล้วก็ไปลงใส่ปีก
นี่ดีกว่า ใส่วิงครับ
เป็นฟูอิกนะครับ
อันนี้วิงของอะไรอ่ะพี่โจ
ตรงรุ่น ฟูอิกครับ
อะไรนะ
ฟูอิกฟูอิก
ภูอีก
ใช่เป็นตรงรุ่นนะครับ
ไม่เคยได้ยินมา อ๋อ คือตรงรุ่นมาเลยเหรอพี่
พียูไออีใช่ครับ
อ๋อ
เป็นตรงรุ่นที่เราจะเห็นกันนะครับ แต่ก่อนจะมีช่วงหนึ่งที่ใส่กันเยอะๆพวก เอส พัน
อ๋อ อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่โจ
อาร์วัน แต่ก่อนแพงเกือบเลย
เกือบหมื่น เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
นี่ราคาน่าจะถูกลงแล้วครับ
โหเพื่อนๆดู อันนี้คือตรงรุ่นมาเลยเหรอพี่
ตรงรุ่นเลยครับขาจับยึดอะไรตรงรุ่นหมดเลย
อ๋อเอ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 อ สวยดีนะเพื่อนๆ โอเคพี่โจ้
ครับแล้วก็ทำตะแกรง ram air ครับที่เราจะเห็นการซูหลังๆจะเริ่มทำเลยคือทำยุคแรกๆ
อ๋อ อันนี้คือต้องถามว่าแรกๆมันเป็นยังไงอ่ะพี่ตรงเนี้ย
เป็นรูโบข้างในโล่งๆใช่ครับก็เลยใส่ตะแกรง
อ๋อเป็นรูโบเหรอพี่ อ๋อเลยใส่ตะแกรงเลยใส่ตะแกรงแล้วดูโหดอ่ะ
ตะแกรงที่ทำแรกๆครับ สามสี่คันแรกก็จะมีเซตซูที่ออกมาใหม่ๆครับสี่สี่ห้าคันในประเทศที่เขาทำเซตซูแล้วมี
อ๋อ
ram air
อ๋อเอ้ยเท่
เราจะเห็นว่าเริ่มจะมีคนทำเยอะขึ้นแล้ว
เออแต่โหดดีอ่ะเพื่อนๆโอเคครับพี่โจมีตรงไหนอีก
ก็จะเป็นด้านละ
พี่ไฟหน้าพี่ทำอะไรบ้างครับโทษที
ไฟหน้าไม่ได้ทำอะไรครับตอนแต่
ทำไมมันดูลุงๆวะ
อ๋อเป็นฟิล์มครับฟิล์มเซรามิก
อ๋อ
ผมหุ้มฟิล์มเซรามิกหมดเลย
อ๋อหุ้มฟิล์มเซรามิกหมดเลยใช่ไหมพี่เออ
ใช่ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกใสๆครับหุ้มหมดเลยที่เป็นด้านหน้า
ชิลก็หุ้มนะครับ
ชิวก็หุ้มครับ
โอ้โห
นี่ก็หุ้ม ฟิล์มพวกนี้มันทำให้เวลาเปิดไฟหรือโดนแสงมันจะสว่าง
เปิดไฟหรือโดนแสงจะทำให้สว่างขึ้น
ใช่
อ๋อ
มันจะดูเหมือนรุ้งๆม่วงๆพวกนี้
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่มันเป็นลุงๆอะครับ เออเฟี้ยวเฟี้ยวพี่โจ <laughs> มีอะไรอีกครับพี่โจ
ก็ด้านล่างนะครับที่จริงอันนี้มันเป็นคาร์บอนแต่หุ้มไปแล้ว
อ๋อที่จริงบางคนเป็นคาร์บอนแต่หุ้มใบเรียบร้อย
ครับ ใช่แล้วก็ด้านล่างด้านข้างด้วย
โอเคงั้นเรามาดูด้านข้างกัน
เราจะใส่ ดักลมเบรกคาร์บอน
ดักลมเบรกตัวนี้แพงไหมพี่โจ
ไม่แพงแล้วครับห้าห้าหกพัน
ห้าหกพันนะ
ครับแล้วก็
โอเคปั๊ม
ปั๊มปั๊มล่าง จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ Eagle นะครับ
จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ Nickel
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พี่โจ
ห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ
ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
โหแล้วพวกสายถักอะไรพวกนี้ครับพี่โจ
แล้วก็ สายถักเอิญครับ
สายถักเอิญนะพี่
ใช่หัวเอิญสายเอวสีสีเดียวให้มันเล่นลูกเล่นนะครับ
เฮ้ยสีเดียวกับกับไอ้พวกชุดสีเขาเลยนะเพื่อนๆดูอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่โจพวกสายถักอะไรพวกเนี้ย
ทำเต็มระบบสองหมื่นสามสองหมื่นสี่อะครับทั้งคัน
โอเคทั้งคันนะครับโอเคประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ใช่
ข้างหน้าหมดยังพี่
ข้างหน้าก็คงนะครับก็เป็นตะแกรงครับ
ล้อพี่ล้อ
ล้ออ๋อใช่ล้อเป็นของ พี วี เอ็ม ครับ พี วี เอ็ม
ล้อของ พี วี เอ็ม
ใช่
อันนี้ ผมไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่
อ่ามันจะมีช่วงนึงครับที่ พี วี เอ็ม เขาเข้ามาทำในไทยแต่ว่า พี เอ็ม เนี่ยอ่า พี วี เอ็ม เกรดจะใกล้เคียงกับถ้าเทียบราคาก็จะเป็นพวก โอ แซด
อ๋อราคาเท่าไหร่ครับพี่โจ
อ่า แปดหมื่นแปดครับ
แปดหมื่นแปดโห ไม่ได้เลยนะ เพื่อนอาจจะไม่เคยได้ยินกันแต่โอเคเลยนะผมว่า โอเคครับโช้คหน้าเปลี่ยนป่ะพี่โจ
โช้คหน้าเดิมครับ บี เอส เอฟ โชว่าเหมือนเดิม
อ๋อโช้คหน้าเดิมนะอ่ะโอเคพี่มีตรงไหนอีกเฮ้ย
พวกชุดไฟ ไฟข้าง hot body เป็นแบบเรียบกับ fairing ไปเลย
ตอนแรกมันเป็นยังไงอะพี่โจ
มันจะยื่นยื่นแทงๆมา ผมไม่ชอบ
อ๋อปกติมันจะยื่นๆมาใช่ไหมพี่อันนี้พี่เปลี่ยนเป็นของอะไรอะพี่โจ
ใช่ อันนี้ hot body มันจะเป็นตัวเรียบกับ fairing เหมือนกับตัวไฟท้ายครับไฟท้ายเป็น
เออว่ะ
fairing
เรียบกับ fairing ไปเลยอ่ะเพื่อนๆดูไหนดูไฟท้ายเฮ้ย โคตรเฟี้ยว แพงไหมพี่โจ้
ไฟไม่แพงครับสองพันกว่าบาทสามพัน
สองพันกว่าบาทสามพันเออดูดีขึ้นกว่าเดิมเลยอ่ะมันเรียบไปกับชุดสีอ่ะ
ใช่
เออโอเคเลยพี่โจ้มีอะไรอีกครับ
ก็ขยับมาข้างบนก็เป็นการ์ดแฮนด์
การ์ดแฮนด์
ไลเทค แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไดคาร์บอนนะครับคาร์บอนด้าน
ไดคาร์บอนคาร์บอนด้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะไม่ใช่เหมือนที่เราเห็นเห็นกันจะเป็นคาร์บอนเงา
อ่าเท่าไหร่ครับพี่โจ้
เก้าพันกว่าบาท
เก้าพันกว่าบาทเดี๋ยว <laughs> คู่หนึ่งใช่ไหมพี่
ข้างเดียว
ข้างเดียวโทษเดี๋ยวนะข้างเดียวเก้าพันเลยเหรอ
ที่เราจะเห็นกันเงาเงากันเยอะมากเลย
โอ้โอเคพี่หูราคาเอาเรื่องว่ะ
จะลงได้ แล้วก็พวก เป็นโลโก้แดง
ปั๊มบนเป็น
น็อต ใช่
โลโก้แดงหมุดทองวะพี่
โลโก้แดง หมุดทอนโทเค็นครับน็อตโทเค็นื
อ ม
ขาไทเทปั๊มอ่า
นี่นะเพื่อนๆขาเป็นไทเทด้วยนะ โอ้โห นี่นะครับ นี่ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่โจ
อันนี้ผมไปซื้อมือสองมาประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเนาะ
ใช่เพราะว่าอันแรกไปรั่วเลยเปลี่ยนมา
อ๋อ กำโอเคพี่เดี๋ยวดูข้างคัดหน่อยพี่
คลัตช์ก็จะเป็นตัว Hyper ครับ Brembo Hyper
อืม ตัวนี้แพงไหมครับพี่
หมื่นแปดนิดๆใช่น็อตโทเค็นน็อตทองพวกนี้
หมื่นแปดนิดๆก็เล่นพวกน็อตอะไรพวกนี้ด้วยนี่เป็นน็อตทองนะเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมั้ง
ใช่เป็นน็อตโทเค็น
เนี่ยครับน็อตอะไรนะครับพี่
โทเค็นครับโทเค็น
โทเค็นผมอาจจะไม่เคยได้ยิน
ตัวทองพวกนี้ผมจะแต่งให้มัน
โอเค
balance กันแต่งโลโก้แดง
อ๋อ
สองข้าง ให้มัน balance กัน
ก็เล่นน็อตไปด้วยโอเคมีตรงไหนอีกครับพี่โจ้
ก็ด้านหน้าก็น่าจะหมดแล้วมั้งไม่มีไม่มีแล้วอ๋อแล้วก็มีใส่เพิ่งใส่กันสะบัดมา
เพื่อนๆน่าจะมองไม่เห็นโทษทีโอเคเขาใส่กันสะบัด
โอลิงครับ
โอลิงมานะครับอืมกล้องผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะโอเคไม่เป็นไร
ประมาณ
แล้วก็ มีอะไรอีกครับพี่โจ้
ก็มีชุด ครอบเฟรมครอบอาร์ม
ครอบเฟรมเป็นคาร์บอนด้านด้วยนะ
อ่าบางคนหลังเป็นไลเทคคาร์บอนด้านเลย
อ๋อพี่โจ้เล่นคาร์บอนด้านเลย
อ่าจะเน้นเน้นเป็นคาร์บอนด้าน
เออส่วนมากเขาจะเล่นคาร์บอนเงาอะเนอะพี่เนาะ
จะตัด อยากอยากอยากให้มันไม่เหมือนคันอื่น
เอ้ยคาร์บอนด้านหมดเลยนะเพื่อนๆดูนะ ของคนหลังมี arm ครอบเฟรมเป็นคาร์บอนด้านหมดเลยเท่าไหร่อ่ะพี่โจ้
ใช่ ทั้งเซ็ตผมจำราคาไม่ได้ตอนนั้นเบิกมาครบเซ็ตนี่มันประมาณเกือบเกือบสี่หมื่น
เกือบเกือบสี่หมื่นคือสามอย่างถูกไหมครับหนึ่ง สองแล้วก็บังโคลนสาม เนาะเกือบเกือบสี่หมื่นเอ้ยแต่เฟี้ยวอ่ะ มันคล้ายๆของ ดี พี เลยอ่ะคาร์บอนด้าน
อันนี้จะเป็นไลเทคหมดเลยครับ
อ๋อของไลเทคนะครับเพื่อนๆโอ้สวยว่ะสวยสวยสวย
ก็จะเป็นผ้าเดียวกับเนี่ยครับแเป็นเนื้อผ้าเดียวกัน
อ๋อคือผ้าเดียวกับอันนี้เลย โอเคพี่โจ้เกียร์โยงดีกว่า
จะโยงไลเทคเหมือนกันครับ
เกียร์โยงก็ไลเทค
อ่าไลเทคอีกเป็นคาร์บอนด้านหมดเลยครบเซตหมดเลย
คือพี่โจ้นี่ชอบคาร์บอนด้านมากเลยเนี่ยพี่ทำเป็นเล่นไป
หมวกยังคาร์บอนด้านเลย
<laughs> เออ
หมวกยังคาร์บอน
เออเฮ้ยเฟี้ยวเลย
แล้วก็ใส่
อันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่โจ้เกียร์โยงอะครับ
เกียร์ยงสองหมื่นนิดๆครับ
สองหมื่นกว่าเนาะ โอ้โหเออแต่สวยดีอ่ะ
สอง
แล้วพวกกระทุ้งหลังอะครับพี่โจ้เปลี่ยนมาพี่
อันนี้เป็นกล่องไม้ขีดแดงครับ
กล่องไม้ขีดแดงเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยโดนไปเท่าไหร่พี่
ครับ
สามหมื่นกว่า <laughs> แล้วก็มีพวกน็อตสายถักอะไรปกตินะครับ อ่ะเรามาดูท่อดีกว่าพี่ อันนี้ เอ อาร์ ใช่ไหมพี่โต
ใช่ครับ เอ อาร์ ครับ
เอ อาร์ full ไหมพี่โจ
ฟูเป็นคอฟูแอโร่ครับ
โอ้ เอ อาร์ คอ full aero หมายความว่าอะไรพี่โจ
คือตรงเนี้ยจะเป็นปลาย เอ อาร์
อันนี้ไป เอ อาร์ นะครับ
ใช่ตั้งแต่ตรงนี้ครับแล้วตรงนี้เป็นต้นไปเป็นคอฟูยิงตรงไปเป็นคอแอโร่
โอเค อ๋อคือ for คอ full aero แต่ปลายเป็น
ใช่
เอ อาร์
ใช่
โอเคเท่าไหร่เนี่ยพี่ชุดท่อชุดเนี้ย
ปลาประมาณ น่าจะแปดหมื่นได้
แปดหมื่นกว่าบาทนะพี่เนาะ โอ้โห ท่อ full แปดหมื่น ใช้ได้ใช้ได้เนาะเนี่ยคาร์บอนด้านอีกแล้ว โจ้นี่ชอบคาร์บอนด้านจริงครับ
แต่ว่าได้
โอ้โห
ได้ จะได้ดูกลมกลืนไปกับรถ
สวยครับอ่ะเรามาถึงข้างหลังกันบ้าง ข้างหลังอ่ะไล่เลยพี่
เป็นตั้งโซไลท์เทคสีน้ำเงิน
ตั้งโซ่ไลท์เทคนะครับผมแพงไหมพี่โจ้
ประมาณได้
ไม่ ประมาณได้ไหมพี่
พันประมาณครับ
พันสองพันประมาณนี้เนาะ
อ่า
ประมาณนะโอเคแล้วก็มี
ประมาณ ปั๊มล่าง
ปั๊มล่างของอะไรพี่โจ้
ช่วงหลังนิกเกิลนะครับ
ด้วงหลังนิกเกิล
อ่า
เท่าไหร่ครับพี่
หมื่นหกกว่า
หมื่นหกพันกว่าบาทนะ แล้วก็มีพวกสายถักเอิญและพวกนี้ ล้อก็เหมือนเดิม
ล้อ พี เอ็ม
พี วี เอ็ม
ทองอโลไนท์
ทองอโนไดนะเพื่อนๆเนี่ย
พวก โซ่สเตอร์เอแฟม
นี่นี่ เนี่ยยี่ห้อนี้ พี วี เอ็ม นะครับ มันของประเทศอะไรอ่ะพี่โจ้รู้ปะ
เยอรมนีครับเอ้ย
ของประเทศ
น่าจะเยอะอ่าใช่เยอรมนี
เยอรมนีนะ พี วี เอ็ม เราไม่เคยได้ยินกันเท่าไหร่โอเค
ของเรือ
ตรงนี้มีทำอะไรไหมพี่ข้างนี้
ข้างนี้ก็ ที่มีเป็นโซ่สเตอร์เอแซมนะครับโซ่สเตอร์
โซ่สเตอร์ปกติโช้คหลังเออพี่โช้คหลังพี่เปลี่ยนป่ะ
โช้คหลังเป็นบี เอฟ เอฟ เหมือนกันครับโชว่าเหมือนเดิมครับเป็นทับกัน
อ๋อ
ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ โอเคโช้คหลังเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็มีกันแข้ง ที บี
ไอ้ที่ว่าไอ้สายหม้อน้ำอะไรพวกนี้พี่เปลี่ยนใหม่ใช่ป่ะ
ใส่หม้อน้ำแจมโก้ครับอยู่แล้ว
อ๋อเท่เลย
แล้วก็ของจุกจิกมันอยู่ข้างใน
อืม
พวกกองก็อะไรพวกนี้
คือทำทั้งคันแหละผมว่า โอ้โหเพื่อนๆดูนะแต่ผมว่าที่เด่นที่สุดของคันนี้เลยนะ คือ fairing คันเดียวและคันแรกในโลกดีกว่า สวยจริงพี่โจมีแผนที่จะทำอะไรอีกไหมพี่
ก็มีโปรเจกต์แทม มีรถและก็อยากจะมีหมวกที่เป็นลายเดียวกับตัวรถ
หมวกไปแล้วเดี๋ยวพี่โจขอดูหมวกพี่โจหน่อยดีกว่า
อันนี้อันนี้หมวกหมวกที่ใช้
พี่โจ ชอบคาร์บอนด้านมากเพื่อนๆดู
ที่ใช้กับตัวรถผมถ่ายรูปบ่อยๆนะครับ
นี่หมวกยังคาร์บอนด้านเลยอ่ะ เอ จี วี นะครับ
แต่ว่าจะมีโปรเจกต์หมวกอีกใบหนึ่งที่กำลังรอรอส่งมาอยู่ครับเป็นโปรเจกต์หมวก
อ๋อคือพี่อยากทำหมวกให้มัน match กับตัวรถ
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันดีกว่าว่าหมวกพี่โจ้จะ match กับตัวรถจะสวยขนาดไหนดีกว่า มีอะไรที่จะทำอีกไหมพี่โจ้
ก็
ที่ plan ไว้มีไหม
กำลังอยากจะลองจะเปลี่ยนยา พวก service อะไรต่างๆเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ คือ service รถว่างั้นเถอะพี่
ใช่จาก service เพราะว่ามัน
ไม่ได้ค่อยได้แต่งอะไรเพิ่มละ
สามปีกว่าแล้วก็
สามปีกว่า
service รถบ้างแล้ว
พี่โจ้วิ่งไปกี่โลแล้วพี่คันนี้
<laughs> ไมล์เพิ่งจะหกพันกว่าโล
เดี๋ยวนะสามปีกว่าวิ่งไปหกพันกว่าโล
ตอนนี้รถจอดซะมากกว่าครับ
โอ้โหสายจอดอีกคันแล้วครับ
สายจอดครับ
โห
แต่งน่าจะพอแล้วพอพอประมาณกับตัวรถนี้แหละเพราะราคา
แค่นี้ผมก็ว่าโอเคแล้วนะพี่ผมว่าแม่งสวยมากอ่ะ เฮ้ยแต่ผมชอบตัว fairing มากเลยนะ สีมันตัดกันสวยอ่ะแล้วตรงเนี้ยผมชอบตรงนี้มากเลย จี เอส อาร์ ตรงเนี้ย คือมิติมันได้มากเลยอ่ะ
คือคอนเซปต์คอนเซปต์ที่ผมบอกกับร้านเขาคืออยากได้ที่มันเป็นล้ำๆอะไรก็แล้วแต่
ครับ อ๋อคือคอนเซปต์ที่พี่โจบอกเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าขอล้ำๆเลย
ขอล้ำๆให้มันเป็นดูว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือรถที่มัน
อ๋อ
มันคือรถจริงๆในอนาคตว่าเฮ้ยมันดูยังไงก็ไม่เบื่อไม่เก่าอะไรเงี้ยก็เลยให้เขาคอนเซปต์
อ๋อ อืม
เลยได้เป็นตัวลายนี้ออกมาก็โดนใจ
เขาออกแบบมาโดนใจพี่โจเลยไหม
โดนใจมาก
อื
ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์กับร้านเลย
โอเคโอ้โหคือทุกคนอ่ะรู้จักอยู่แล้วร้านฮักสติกเกอร์อ่ะเขาค่อนข้างที่จะดัง
อืม
wrap หมดอ่ะรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ แล้ว wrap ออกมาแต่ละคันเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสมราคาพูดคำนี้ดีกว่าว่าสมราคาจริงๆของที่เขาใช้แล้วออกหัวคิดที่เขาออกแบบมาสวยมาก อืม ร้านพี่โจนะเพสปีด รวมๆคือโคตรสวย <laughs> คันเดียวในโลก โอเคพี่โจ
ครับผม
พี่โจยังไงวันนี้ผมต้องขอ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 บคุณพี่โจมากครับเอารถมาให้เพื่อนๆมาดูกันว่าโอ้โห
ได้ครับ
l7 แม่งสวยขนาดไหนเอาไปทำชุดสี fairing มาคันเดียวในโลกเลย ขอบคุณพี่โจมากพี่ขอบคุณมากครับพี่โจครับ
ขอบคุณมากครับที่ไว้มาเยี่ยมมาเยียน ครับ